คุณผู้ชมสวยมาก ซานฟรานชัดๆคุณผู้ชมดูสิไม่น่าเชื่อเลยเราอยู่ที่เมืองจีนคุณผู้ชมครับและนี่คือสะพานข้ามแม่น้ำปาหลิงคุณผู้ชมฮะหรือว่าปาหลิงเหอเหอแปลว่าแม่น้ำคุณผู้ชมครับเราอยู่ที่เขตกวนหลิงเขตกวนหลิงนี่ก็คือเขตที่อยู่ในมณฑลกุ้ยโจวคุณผู้ชมครับสะพานนี้คือข้ามหุบเขาตรงนี้คุณผู้ชมฮะหุบเขาที่เป็นแม่น้ำปาหลิงนะฮะเขตสองเขตนี้คือเขตฝั่งนี้คือเจิ้นหนิงฝั่งนู้นคือเฉิงจิ้งกวานคุณผู้ชมฮะสองเขตนี้แต่แต่ยังอยู่ในมณฑลเดียวกันคือมณฑลกุ้ยโจวนะครับข้ามหุบเขาสวยๆแห่งนี้คุณผู้ชมระยะของสะพานนะครับมีความยาวถึง สองกิโลกว่าคือ สองพันสองร้อยสามสิบเจ็ด เมตรเลยทีเดียวครับระยะที่เขาวัดกันจริงๆคือระยะเจ้าเสาสองข้างนี่คือเขาเรียกว่าตรงกลางสะพานคือระยะที่เขาเป็นสะพานแขวนตรงนี้คุณผู้ชมครับเสานี้ถึงเสานู้นคุณผู้ชม หนึ่งพัน กับแปดสิบแปดเมตรคุณผู้ชมครับ หนึ่งพัน กับแปดสิบแปด เมตรสะพานนี้เปิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมปี สองพันเก้า ครับคุณผู้ชมครับแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของทางด่วนที่เรียกว่า จี หกสิบ ทางด่วนนี้เขาลากยาวตั้งแต่เซี่ยงไฮ้มาคุนหมิงนะฮะคือเซี่ยงไฮ้คุนหมิงตรงนี้เป็นช่วงกุ้ยโจวคุนหมิงกุ้ยโจวนี่มีสะพานถึง สองหมื่น สะพานในมณฑลนี้ทีเดียวนะฮะ คุณผู้ชมนี่คือกว้างใหญ่ไพศาลมากสามารถแวะตรงนี้นะครับถ่ายรูปสวยๆนะครับจอดรถไว้ถ่ายรูปสวยๆหรือว่าชอบกิจกรรมแบบผาดโผนหน่อยสร้าง energy สร้างแบบอะดรีนาลีนหลั่ง adventure มากแล้วก็สวยมากครับปาหลิงเหอครับ เรามาจากเมืองหลวงกุ้ยหยางเราวิ่งลงมาทางใต้ทิศตะวันตกเฉียงใต้คุณผู้ชมครับวิ่งมาหลายชั่วโมงทีเดียวฮะมาเพื่อมาชมเมืองนี้ฮะเมืองนี้เราเรียกว่าเมือง ชิ่งยี่ออกเสียงแบบนี้ฮะชิ่งยี่และสถานที่ตรงนี้เรียกว่าว่านฟงหลินว่านฟงหลินนี่คือป่าหมื่นยอดคุณผู้ชมครับตรงนี้สวยระดับในเมืองจีนเนี่ยหาที่อื่นไม่ได้แล้วคุณผู้ชมฮะภูมิประเทศแบบนี้คือภูมิประเทศแบบคาร์ดที่ออกเสียง K A R S T คาร์ดตรงนี้คือป่าหินที่โดนน้ำกัดเซาะคุณผู้ชมฮะแล้วก็มีการหลุบขึ้นไปโผล่ขึ้นมาเป็นเขาตะปุ่มตะป่ำขึ้นเต็มไปหมดตะปุ่มตะป่ำคุณผู้ชมดูมีถึง สองหมื่น ยอดข้างในมีอะไรอีกเยอะแยะเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับตามไปดูเลยฮะสวยแน่นอนไปคุณผู้ชมเชิญ สถานที่ท่องเที่ยวดีมากนะฮะพอผ่านการ จ่ายสตังค์ผ่าน ticket เข้ามาแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกเรียบร้อยเลยลงมาเป็นบันไดเลื่อนนะฮะมีอาคารรับสวยงามลงมาปุ๊บคุณผู้ชมดูมีจอมัลติมีเดียคุณผู้ชมดูลงมาปุ๊บเจอจอรับก่อนเลยนี่มันเขาเรียกว่าสร้างบรรยากาศก่อนก่อนจะเห็น ของจริงด้านในฮะมีการเอาตัวไฮไลท์ไฮไลท์ฮะที่อยู่ในนี้ทั้งหมดเอามาโชว์ก่อนอดใจไม่ไหวดูข้างในดีกว่าเชิญครับ นี่ไง South West คุณผู้ชมฮะก่อนเข้าไปชมสถานที่จริงมีผ่านพิพิธภัณฑ์เล็กๆฮะนำเสนอความเป็นตะวันตกเฉียงใต้เชิญครับ ก่อนเข้าไปชมคุณผู้ชมก็จะผ่านงานศิลปะอันนี้ก็มีเล็กๆน้อยๆฮะมีขายด้วยตรงนี้ผ้ามัดย้อมสีครามอมเขียวแบบนี้คุณผู้ชมที่นี่ฮิตมากนะสีแบบนี้ฮะหน้านี้นะครับถ้าคุณผู้ชมนะหน้าร้อนเนี่ยจะใช้สีขาวกันใส่เสื้อขาวใส่เสื้อม่วงอีกหน้าหนึ่งถ้ามาช่วงนี้จะเป็นสีนี้ฮะสีครามนะฮะสีครามอมเขียวเนี่ยสีอย่างเงี้ยเยอะเลยคุณผู้ชมดู แม่ ไม่ธรรมดา คุณผู้ชมนี่เจ้าพังพังหลงก็คือเจ้ามังกรหลงก็คือมังกรคุณผู้ชมพังพังหลงก็คือมังกรตัวอ้วนคุณผู้ชมนี่เป็นมาสคอตของ กุ้ยโจวเขาฮะเพราะว่าที่นี่เขาเจอเจ้าฟอสซิลของไดโนเสาร์ด้วยฮะนี่คุณผู้ชมจริงๆเป็นแบบนี้คุณผู้ชมแต่นี่ก็ นี่แปลงเป็นแบบนี้นี่พังพังหลง ถ้าชอบอยากจะดูอีก อย่าลืมซับ
Subscribe
นี่กด
กระดิ่ง
จะได้พบกันทุกครั้งเวลาคลิปใหม่ๆแล้วออกมานะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
รังสรรค์เส้นทางอย่างมีลีลา โดย Elite Holiday